สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาอยู่ทางอำเภอแกดำครับ จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาสักการะ มาไหว้ศาลหลวงปู่จ้อยครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอแกดำครับผม ห่างจากตลาดอำเภอแกดำประมาณ 300-400 เมตรครับ ห่างจากสะพานไม้แกดำ แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแกดำอยู่ประมาณกับ 300-400 เมตรคือกันครับ ศาลหลวงปู่จ้อยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่ชาวอำเภอแกดำและก็อำเภอใกล้เคียงครับ ให้ความเคารพนับถือและก็ศรัทธาครับ ผู้ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บนอิหยังขออิหยังก็สิได้ครับ ตามประวัติครับ หลวงปู่จ้อยเพิ่นเป็นคนพาผู้คนครับ บ่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าฆราวาส จากเมืองสุวรรณภูมิ เขตมณฑลร้อยเอ็ด มาตั้งบ้านตั้งเมืองตั้งถิ่นฐานอยู่อำเภอแกดำครับ โดยพากันตั้งบ้านตั้งช่องอยู่ทางดอนมะค่า ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอแกดำครับ เป็นบริเวณที่น้ำท่วมบ่ถึงเป็นที่ดอนว่าซั่น ทางด้านทิศตะวันออกก็สิเป็นห้วยใหญ่ครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์สิ่งปูปลานาน้ำครับ แล้วก็สิมีต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ที่มีลักษณะบ่ว่าใบหรือว่าลำต้นออกไปทางสีดำอุ้มทุ่ม มักว่าออกไปทางสีคังครับ คนอีสานเพิ่นฮ้องว่าต้นสะแก่คัง หรือต้นสะแก่ดำครับ หลวงปู่จ้อยเพิ่นก็เลยให้ชื่อบ้านนี้ว่าบ้านสะแก่ดำ ดนไปนานไปคำว่าสะก็ก่อนเหลือแค่แก่ดำครับผม นี่ก็เป็นประวัติอย่างคร่าวๆของอำเภอแกดำครับ ดังนั้นแล้วเมื่อหลวงปู่จ้อยเพิ่นมรณภาพไป ชาวอำเภอแกดำก็เลยได้ตั้งศาลอยู่ที่ดอนปู่ตา เป็นศาลหลวงปู่จ้อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปกราบนมัสการรูปเหมือนหลวงปู่จ้อย ไปกราบสักการะศาลหลวงปู่จ้อยกันครับ มา เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับผม เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปกราบนมัสการรูปเหมือนหลวงปู่จ้อยครับ ศาลหลวงปู่จ้อยก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่สักการะบูชา สถานที่ที่ให้ความเคารพนับถือของคนอำเภอแกดำ และก็อำเภอใกล้เคียงครับ รวมไปถึงชาวพุทธทั่วไปครับ และเป็นสถานที่ทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านความเชื่อของชาวอำเภอแกดำครับ หากมีเรื่องใดที่บ่สบายใจ มีเหตุเภทภัยต่างๆ ชาวแกดำก็จะมาขอพรหลวงปู่ ให้หลวงปู่ปกปักรักษา ปัดเป่าเภทภัยสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้หายไปครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับผมพี่น้อง นกฮ้องจอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กครับ เงียบสงบครับผม ลมเย็นจ้วยจ้วยครับ นี่แหละครับศาลหลวงปู่จ้อย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่เคารพบูชาทางจิตวิญญาณ ทางความเชื่อของชาวอำเภอแกดำอีกแห่งหนึ่งครับผม ผู้ใดได้มาอำเภอแกดำก็เชิญชวนเด้อครับ เข้ามากราบสักการะศาลหลวงปู่จ้อยครับผม รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ อย่างน้อยๆ พี่น้องสิได้รับความสบายอกสบายใจอย่างแน่นอนครับผม อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่พาน้องมาเยือนอำเภอแกดำครับ เข้ามากราบนมัสการรูปเหมือนหลวงปู่จ้อย เข้ามาสักการะศาลหลวงปู่จ้อยครับ เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สิลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วครับ ผมก็สิได้กลับไปทางอำเภอวาปีปทุมครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีครับ สุขภาพแข็งแรงครับ กินแซ่บกินนัว กินลาบงัวคั่วไก่ครับ พามากราบมาไหว้ศาลหลวงปู่จ้อยแล้วก็วันที่ 16 นี่ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ